เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอบทที่ 3 เรื่อง คุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมสำหรับครู เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ บทนำและความหมายสำคัญ ความสำคัญของคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมสำหรับครู วิชาชีพครูไม่ใช่แค่ถ่ายทอดความรู้ แต่เป็นแบบอย่างทางความคิดและพฤติกรรม คุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมเป็นพื้นฐานที่สร้างความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจจากนักเรียน ผู้ปกครอง และสังคม ครูที่มีคุณธรรมจะช่วยปลูกฝังค่านิยมที่ดีและพัฒนาผู้เรียนอย่างยั่งยืน
ความหมายของคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม ความหมายและความแตกต่าง คุณธรรมคือความดีงามภายในจิตใจ เช่น ความซื่อสัตย์ ความเมตตา ความอดทน จริยธรรมคือกฎเกณฑ์หรือแนวปฏิบัติของวิชาชีพครู เช่น ความยุติธรรม การรักษาความลับ ค่านิยมคือความเชื่อที่ครูยึดถือและใช้เป็นหลักการในการตัดสินใจ เช่น ความรับผิดชอบ ความเคารพผู้อื่น ทั้งสามสิ่งนี้ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างคู่มืออาชีพ
คุณธรรมและจริยธรรมที่พึงประสงค์ของครู หลักจริยธรรมวิชาชีพครู ความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ การให้เกียรติและไม่เลือกปฏิบัติต่อนักเรียน การรักษาความลับของนักเรียน การเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน และการปฏิบัติตามกฎหมายและจรรยาบรรณวิชาชีพ
ค่านิยมหลักที่ครูควรยึดถือ ค่านิยมสำคัญของครู ความรับผิดชอบ ดูแลพัฒนานักเรียนอย่างเต็มความสามารถ ความซื่อสัตย์ จริงใจ โปร่งใส น่าเชื่อถือ ความอดทน เข้าใจความแตกต่างของนักเรียน การให้เกียรติผู้อื่น เคารพศักดิ์ศรีของทุกคน ค่านิยมเหล่านี้ช่วยสร้างวัฒนธรรมโรงเรียนที่ดีและส่งผลต่อสังคม
ปัญหาทางจริยธรรมและแนวทางแก้ไข ปัญหาและการพัฒนา ตัวอย่างปัญหา 1. ความลำเอียงในการให้คะแนน 2. การใช้อำนาจไม่เหมาะสม 3. ความเครียดจนแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม 4. ขาดการพัฒนาตนเอง แนวทางแก้ไข 1. อบรมจริยธรรมอย่างสม่ำเสมอ 2. สร้างองค์กรที่ยึดคุณธรรม 3. พัฒนาการจัดการอารมณ์และความเครียด 4. ส่งเสริมการทำงานร่วมกันในโรงเรียน
ปัญหาทางจริยธรรมและแนวทางแก้ไข ปัญหาและการพัฒนา ตัวอย่างปัญหา ความลำเอียงในการให้คะแนน การใช้อำนาจไม่เหมาะสม ความเครียดจนแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม ขาดการพัฒนาตนเอง แนวทางแก้ไข อบรมจริยธรรมอย่างสม่ำเสมอ สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ยึดคุณธรรม พัฒนาการจัดการอารมณ์และความเครียด ส่งเสริมการทำงานร่วมกันในโรงเรียน
บทบาทครูและสรุปบทเรียน ครูในฐานะแบบอย่างและสรุป ครูต้องเป็น โรลโมเดลทางคุณธรรมและจริยธรรม ปลูกฝังค่านิยมผ่านการสอนและพฤติกรรมจริง ส่งเสริมบรรยากาศการเรียนรู้ที่เป็นธรรมและเคารพกัน สรุป คุณธรรมคือรากฐานจิตใจ จริยธรรมคือกรอบการประพฤติ ค่านิยมคือทิศทางในการตัดสินใจ รวมกันสร้างครูที่มีคุณภาพและสังคมที่ดี
สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ 1. นายวรนันท์ การนา สาขาดนตรี 2. นางสาวจิรพิชญา ลุสมบัติ สาขาพลศึกษา 3. นางสาวจิรนันท์ สาแก้ว สาขาปฐมวัย 4. นางสาวนันทกาญ ส่งเสียง สาขาปฐมวัย 5. นางสาวปณิตา สาขาปฐมวัย 6. นางสาวปลายฟ้า ศรีมันตะ สาขาปฐมวัย พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ